ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารชานเมืองที่ 351 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีธนบุรีปลายทางสถานีราชบุรีครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีนครชุมสถานีคลองตะคดสถานีโพธารามสถานีต่อไปครับ